เอ่อเพลงเนี้ยเพลงต่อไปที่เราจะร้องกับใหญ่
อืม
พี่รัฐไม่ได้มาเนี่ยก็จะร้องกับใหญ่สองคนช่วยกันร้อง
ได้
ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเราได้แต่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรใหญ่
ก็ เพลงลาอะไรเงี้ยเนาะ
อืม จากกันแล้วใช่จากกันรับ
ใช่
เพื่อนจะกลับมาพบกันใหม่
อืม ตอนอืม
ก็ทุกอืมเอาใหญ่พูดต่อ
ตอนตอนพอออกเพลงนี้เสร็จแล้วพอวง พอแยกกันเนี่ย
อืม
ช่วงแรกๆปีหนึ่งเนี่ยผมฟังเพลงนี้ไม่ได้เลย
อืม
เพราะผมมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นเพลงที่เหมือนเหมือนสัญญาว่ามันจะต้องกลับมาแต่ว่า
อืม
เวลาที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันจะจะรู้สึกมันมันจะ มันจะไม่ได้จากมันมันจะไม่ได้ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม มันมีคอร์ดด้วยป่ะ
<laughs> เอาแบบมีคอร์ดไหม ได้สิ
เฮ้ยได้จำได้ใหญ่จำได้จำได้
นี่ก็เอาคอร์ดไงเอาคอร์ด มันจะต้องมันจะเต้นตึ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 ้นโอดีมากๆเรื่องกีตาร์โคตรดี
เพลงเพลงเนี้ย arrange ดีด้วยนะ arrange ดีนะเพลงเนี้ย
เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวมันจะงงไหมล่ะดูงงไหมอย่างเงี้ย
อ๋องงใหญ่เอาเอาเนื้ออย่างเดียวก็พอละเนื้ออย่างเดียวดีกว่า
ใช่ใช่แล้วคอร์ดไม่รู้คีย์มัน
คีย์ E minor คีย์ G นั่นแหละคีย์ G นั่นแหละโอเคละ
อ๋ออันนี้คือถูกแล้วใช่ไหมแต่ไม่เอานะไม่เอานะ
ถูกละถูกละ อ่ะไม่เอาละ
โอเค เอานี่นะ
โหเสียดายพี่รัฐไม่มาด้วย แต่ช่วยร้องได้ใหญ่นะ เพื่อนเอ๋ยถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล หนทางที่เดินต่อ แม้จะอีกไกล เท่าไร ขอจงมั่นคง ไว้ อีกไม่นานเท่าไร คงไปถึง สักวัน เพื่อนเอ๋ย ถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน ขอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล
จากกันแล้วใช่จากกัน ลับ เพื่อนจะกลับ มาพบ กันใหม่ ให้เพื่อนรู้เพื่อนจะอยู่ในใจ ก่อนจากไป ขอสัญญาจะไม่ลืมแนวแนวตัวแนวแนวแนว
เหมือนเดิมที่จะเอ่ยเหมือนเคยที่จะกล่าวเหมือนเราใจไม่เปลี่ยนอยากให้เพื่อนได้เจอวันที่ดีโชคดี เพื่อนเอ๋ย ถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ย แม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน พอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะเอ่ยถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน พอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล ถึงเวลาต้องไป เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะต้องไกลสักเพียงไหน พอใจเรามั่นคง ต่อกัน ไม่มีวัน ที่เราจะห่างไกล ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหนมิตรภาพยังคงเดิมโชคดีเพื่อน
อ่า
นี่
โอเค
<laughs> นี่คือคำกล่าวทิ้งท้ายเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ยี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบสามปี
ยี่ไม่ใช่
ถ้าอัลบั้ม
นี่กี่ปี
ถ้าอัลบั้มสี่สี่โอ้มันยี่นานกว่านั้น
เออมันนานกว่านั้นเนาะ
ต้องยี่สิบสามอ่ะถูกแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเราไปเล่นเพื่อเพื่อนด้วยเนาะ
อัลบั้ม ใช่ใช่
อืมใช่ใช่ แล้วเราก็กลับมาอีกกลับมาเพื่อพบกันจากกันเพื่อพบกัน
อืม
รักกันแค่ไหนก็ รักมากกว่าเดิม
อืม
แล้วก็ จะร่วมกันตลอดไป
ตอนที่ไปสมัยไลฟ์โชว์ครั้งแรกพี่เสกพี่ใหญ่อายุเท่าไหร่ครับ
หนัง
ก็ผมอายุยี่สิบสาม
พัสดุ
เพิ่งยี่สิบสามเลยแล้วพี่พี่เสกก็ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
เลย
ใช่
ตอนนั้นยี่สิบเอ็ดเองเนาะ
ยี่สิบเอ็ดเอง
อืม <laughs> ไอ้ยี่ไอ้ยี่
พวก อะไร
เจ้ายี่มาคอมเมนต์เออ
อ๋อเจ้ายี่เจ้ายี่เออเออเออ
ผู้จัดการผู้จัดการเจ้ายี่ก็เป็นผู้จัดการวง
อืม